สวัสดีครับ ผมองค์อาจจรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะครับ ในลำดับต่อไปนี้ผมใคร่ขอรีวิว YANYONT ประเภท PPV ที่กำลังได้รับความสนใจ และทำยอดจำหน่ายได้ดีพอสมควรอยู่ใน ปัจจุบันนี้นะครับ รถคันรุ่นที่ว่าก็คือ All-New ISUZU MU-X นะครับ ซึ่งเมื่อ 2 เดือนก่อน ผมได้เคย แนะนำ รุ่น 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และก็จากเสียงเรียกร้องที่มีเข้ามามากนะครับ หลายคนต้องการทราบว่า ในรุ่น 1.9 ลิตรนะฮะเครื่องยนต์เล็กเนี่ย นะฮะ จะ มีความแตกต่างจาก 3.0 ลิตรอย่างไรบ้างนะครับ คันที่เห็นก็คือ รุ่น 1.9 ลิตรครับ นะฮะ ถ้าเราดูกัน โดยรวม รายละเอียดของ ชิ้นส่วนต่างๆภายนอกรอบคันระหว่าง 3.0 กับ 1.9 แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ รูปทรงของหน้ากระจังนะครับ กันชนนะฮะไฟหน้าต่างๆพวกนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนนะฮะ part number เดียวกันนะครับ ไฟหน้า Bi LED Projector นะครับ มี Daytime Running Light นะฮะดีไซน์ใหม่นะครับ อยู่ในตัวนะครับ ไฟตัดหมอก LED นะฮะ ใน กันชนนะฮะจะฝังเซ็นเซอร์กะระยะมา 4 จุดนะครับนะ นอกจากนั้นนะครับยังทันสมัยด้วยระบบ ช่วยเหลือการขับขี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ นะ ก็คือ เตือนการชนด้านหน้านะครับ พร้อมเบรกอัตโนมัตินะครับ นะป้องกันไม่ให้รถชน จะชนคนชนมอเตอร์ไซค์นะฮะด้านหน้านะครับ ซึ่งทำงานร่วมกับ เรดาร์แบบกล้องคู่นะครับ ซึ่ง ติดตั้งอยู่ที่ฐานของกระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวครับที่ใช้ระบบกล้องคู่นะครับ สำหรับส่วนอื่นรอบคันนะครับ จะแตกต่าง จาก โฉมที่แล้วนะครับในเรื่องของขนาดนะครับ คือ ดีไซน์นะฮะ ส่วนทรงต่างๆยังเหมือน 3.0 ลิตรนะครับ แต่ขนาดที่ต่างออกไปจากโฉมที่แล้ว ก็คือเรื่องของล้อและยางนะครับ ล้อและยางโฉมที่แล้วเนี่ยจะให้ล้อ7x 17 นิ้ว นะครับล้อ 7x17 พร้อมกับยางขนาด 255 65 70 นะครับซึ่งหน้ายางจะแคบกว่านิดนึงนะครับ สำหรับในโฉมใหม่นี้นะครับ ล้อและยางจะมีขนาดเท่าเทียมกับ รุ่น 3.0 ลิตรนะครับนั่นคือ ล้อขนาด 20 นิ้วนะฮะกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็วงยางขนาด 265 50 20 นะครับ ก็ถือว่าเป็น ขนาดที่กำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เป็นขนาดใหญ่สุดหรูสุดเท่าที่รถประเภท PPV นะในปัจจุบันให้กันมานะครับ กระจกมองข้าง ก็เป็นชิ้นเดียวกับ 3.0 นะครับ ปรับไฟฟ้าฝังไฟเลี้ยว LED แล้วก็มีระบบ เตือนรถในจุดอับสายตาก็คือ จะมีไฟเตือนนะฮะ เมื่อ ทางด้านข้างมีรถสวนขึ้นมานะมีรถแซงขึ้นมานะครับหรือมีรถวิ่งอยู่แล้วเรากำลังจะเปลี่ยนเลนนะฮะ เรามองกระจกมองข้างเนี่ยนะครับไฟจะกระพริบขึ้นมานะฮะ เราจะเห็นไฟเตือนที่กระจกนะครับ จุดอื่นๆนะครับ เหมือน 3.0 นะครับ โดดเด่นด้วยคิ้ว นะครับยาวตลอด นะฮะดูหรูหราขึ้นนะฮะรุ่นเก่าไม่มีนะครับนะฮะ บันไดอลูมิเนียมนะฮะแท่นสีดำมีคิ้วสีเทาคาดนะครับ บนหลังคา นะฮะติดตั้งรูปเรียวนะฮะสีบอลเทานะครับ แล้วก็ ใช้ เสาอากาศแบบ shark fin ที่ด้านหลังนะครับ สำหรับด้านท้ายรถ ก็ ไม่แพ้ยี่ห้ออื่นๆนะฮะก็คือจะให้มาด้วยฝาท้าย ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ นะก็ กดปุ่มแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมกันนั้นในส่วนของชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED มีแนวเส้นสาย ล้ำสมัยนะครับมองปุ๊บรู้เลยว่านี่คือ Isuzu นะครับเรื่องราวของตัวรถโดยรวมนะครับ เท่าที่ เหมือนกับ 3.0 ลิตรนะฮะก็คงมีเท่านี้นะครับ ต่อไปก็คงเป็นเรื่องของภายในห้องโดยสารนะครับ สำหรับรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ ระหว่าง 1.9 ลิตรคันนี้กับ 3.0 ลิตรที่ รีวิวไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ถือได้ว่า แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ โครงสร้างวัสดุอุปกรณ์นะฮะอยู่ในเกรดเดียวกัน เพราะเป็นรุ่น Ultimate เหมือนกันนะครับ คอนโซลหน้านะครับ เป็นแบบ soft touch ในแผงบนนะครับ มีความนิ่มนวลนะครับ บุหนัง เย็ดโชว์ด้ายเทานะครับ จอทัชสกรีน 9 นิ้วนะครับ แสดงข้อมูลต่างๆนะครับ พร้อมการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ผ่านระบบบลูทูธ ไม่ต้องเสียบสายนะครับ จะเหนือกว่า ทั่วไปคือไม่ต้องใช้สายนะครับ สามารถเชื่อมต่อ ได้เลยนะครับ ที่แถบสีทอง ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ในเวลาค่ำคืนเมื่อ เราเปิดไฟหน้านะครับ จะมีไฟ Ambient Light นะครับ แทรกอยู่ ข้างใต้แถบสีทองเนี้ยนะครับ มีที่หน้าปัดนะฮะแล้วก็ที่ แถบใต้ แผงข้างประตูทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็น Ambient Light เรืองแสงนะครับ ให้ความสว่างเล็กน้อยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นวงเดียวกัน นะครับ จะกำจับกระชับมือนะครับ มีส่วนอวบพองนะครับ ฝั่งซ้าย ปุ่มควบคุมฝั่งซ้ายควบคุมทางเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ ทางขวาเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับ การเรียกดูข้อมูลต่างๆนะครับ การปรับตัว Adaptive Cruise Control นะครับ นอกจากนั้น ยังจะมี Paddle Shift นะครับ สำหรับควบคุม ตำแหน่งเกียร์นะครับ ซ้ายลบขวาบวกนะฮะ เท่า SUV รุ่นหรูๆทั่วไปนะครับ แล้วก็เหมือนกับรุ่น 3.0 ลิตรด้วยนะครับ คันเกียร์อัตโนมัติ จะมี การบอกตำแหน่งเกียร์ไว้ที่ หัวนะฮะส่วนหัวคันเกียร์ไม่ใช่มาเรียงเป็นแถวอยู่ที่ด้านข้างเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับกลางคืนมีไฟบอกนะฮะ แล้วก็การ ขยับเลื่อนนะครับ ในโฉมนี้ จะรู้สึกว่า แข็งกว่าโฉมที่แล้วเล็กน้อยนะครับ นอกนั้นก็มี ปุ่มจอดไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้โฮเบรก ส่วนที่ แตกต่างจากรุ่น 4x4 มีอยู่แค่ จะไม่มีปุ่ม เลือกระบบขับเคลื่อน4ล้อมาให้เท่านั้น ในส่วนของ ช่องเก็บของต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่น มาตั้งแต่โฉมที่แล้วนะครับ ยังคงมี หิ้งเครื่องดื่มนะครับ นะพอกดมาก็ยื่นจะเอาเครื่องดื่มเสียบนะฮะ เอาช่องแอร์เป่านะฮะ จะได้ความเย็นตลอดเวลานะครับนะทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ ช่องเก็บของ2ชั้นนะครับ ชั้นบนนี่ จะ ต่างจากรุ่นแล้วนิดหนึ่งคือจะโดนเบียดบังพื้นที่นะครับ เพราะว่า ในส่วนของ การป้อน CD MP3 นะฮะจะมีเครื่องเล่น CD อยู่ นะฮะก็จะย้ายมาไว้ ที่ ช่องเก็บของ ช่องวางของชั้นบนนะครับเพราะนั้นคุณจะเล่นได้ทั้ง CD USB นะครับ แล้วก็ส่วนช่องเสียบ มี CD MP3 นะครับส่วนช่องเสียบ USB จะอยู่ ที่ ด้านใต้หน้าปัดนะครับ แล้วก็มี เก๊ะเปิดง้างนะครับเหมือนปกติครับ แถมด้วยช่องเล็กๆนะฮะสำหรับเก็บการ์ดเล็กๆน้อยๆหรือ อุปกรณ์ ชิ้นเล็กๆนะฮะที่จะเป็นของส่วนตัวนะครับ ถือว่าเยอะครับนะฮะ ในคอนโซลครอบคอนเกียร์ นะฮะมี หลุมเครื่องดื่มอีก2ที่พร้อมกันนั้นก็ เป็น กล่องเก็บของนะฮะฝาหุ้มหนังแท้ซึ่งใช้เท่าแขนในตัวนะครับแล้วก็มีความลึกพอประมาณนะครับซึ่งด้านหลังของกล่องเก็บของนะฮะก็ยังมี power supply นะครับ เป็น ไฟ AC 220 โวลต์นะฮะ150 วัตต์นะฮะเตรียมมาให้นะครับ พร้อมช่อง ชาร์จ USB นะฮะ อีกต่างหากครับ สำหรับเบาะคู่หน้านะครับ รูปทรงก็อาจจะเหมือนกับ 3.0 นะครับ มีความเป็นสปอร์ตแต่ว่าดูหรูหรานะครับ ส่วนที่รับ ไหล่สองฝั่งนะฮะผายบานนะฮะให้ความสบายนะครับ ด้านข้างก็กระชับรับลำตัวโอบกระชับรับลำตัวมากนะครับ ทั้งสองตัวเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ตัวของคนขับปรับได้8ทิศทาง นะครับ ตัวของคนนั่งฝั่งซ้ายปรับได้4ทิศทางนะครับ แล้วก็เป็นเบาะที่ ตัดเย็บด้วยเทคโนโลยี Coolmax นะครับ นั่งนานๆจะไม่รู้สึกร้อน สำหรับเบาะนั่งตอน2นะครับ จะแบ่ง แยกปรับพับนะฮะ 40-60% นะครับ ด้าน 40 อยู่ฝั่งขวา 60 อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ยังสามารถดึงกลางพนักลงมาเป็นเท้าแขนนะครับ พร้อมที่เก็บเครื่องดื่มนะฮะแบบซ่อนนะครับ ก็จะมี เหมือนถาดวางขนมนะฮะ หรือว่า เราจะใช้ นะฮะดึงมาเป็น เครื่องดื่ม นะฮะเสียบเครื่องดื่ม2ที่นะครับ ตัว หมอนนะฮะ จะต้องปรับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ พนักพิงนะครับ สามารถที่จะปรับเอนนอนนะครับได้จนสุด ถึง อุโมงค์ซุ้มล้อหลังนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้แหละครับนะฮะซึ่งก็ ถือว่าให้ความสบายพอสมควรนะครับนะฮะ เดินทางไกลนอนหลับได้นะครับ สำหรับ ใน MU-X นี้นะครับเบาะนั่ง จะ เดิน ขยับเลื่อนหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ เพราะว่าทาง MU-X มี ที่วางเท้าเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับทั้งเบาะตอน2และเบาะตอน3นะครับ สำหรับหลายยี่ห้อที่สามารถเลื่อนเบาะได้เป็นเพราะว่าเบาะตอน3เขานั่งไม่สบายนะครับ จำเป็นที่จะต้องเฉลี่ยความสบายคือเบาะตอน2ต้องเดินหน้านะครับแต่ของ MU-X นี่ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับก็เลยไม่ต้องเลื่อนนะครับทุกอย่าง กว้างขวางนะฮะสบายพอสมควรอยู่แล้วนะครับ การเข้าสู่ ห้องโดยสาร ตอนหลังนะครับ จะทำได้ง่ายมากครับ แค่ ครับ แค่ดึงแป้น นะฮะเบาะก็จะพับและพลิก และ เราก็จะก้าวขึ้นที่นั่งตอนหลังได้อย่างสะดวกสบายนะครับ มาดู เบาะตอน3กันครับสำหรับที่นั่งแถวที่3นะครับ เมื่อ ก้าวขึ้นมาด้วยความสะดวกสบายแล้วนะครับ ตัวเบาะแถวที่ 3 ก็สบายพอสมควร ก็คือ นี่เอนได้เกือบจด นะครับ ฮะเอนได้เกือบจด ประตูหลังแผงหลังนะครับ แล้วก็ ผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับ เมื่อเข้ามานั่งแล้วนะครับ พื้นที่ ของ เฮดรูมนะฮะ ผมยังเหลือ ศีรษะยังไม่ชนเพดานนะครับ ยังเหลืออีกฝ่ามือหนึ่งเต็มๆนะครับ ขณะที่ เข่านะฮะก็ ยังเอานิ้วแทรกได้ นะครับ สบายครับนะนั่งห้อยเท้าได้ไม่ต้องคุดคู้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเป็นการนั่งห้อยสบายๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็น รถ7ที่นั่ง ที่ สบายที่สุดในกลุ่มสำหรับเบาะแถวที่3นะครับ ครับ จากนี้ไป เราก็จะมาทดสอบในส่วนที่มีความสำคัญ กับ รถพอสมควรนะครับ นั่นคือเรื่องของอัตราเร่งนะฮะซึ่ง เราจะใช้วิธีจับอัตราเร่งในรูปแบบ quarter mile นะฮะ402 เมตรเป็นหลักนะครับ ในโฉมที่แล้วนะครับซึ่ง เป็นการใช้เครื่องยนต์ 1.9 ลิตรครั้งแรกนะครับ กับเกียร์ 6 สปีด เหมือนกันเนี่ยแหละนะครับแต่ความแตกต่างก็คือ ในโฉมใหม่นี้ ได้ มีการปรับปรุงกล่อง ควบคุมเครื่องยนต์นะครับให้เป็น Gen 2 นะครับ มีการปรับกล่องแล้วก็ ในรุ่นนี้ ให้ล้อ 20 นิ้วนะครับเท่ากับรุ่น 3.0 นะครับ คราวที่รุ่นที่แล้วเป็นล้อ 18 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้น อะไรหลายอย่างน่าจะ มีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเพราะว่า รถ หนักขึ้นนะครับหน้ายางกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าการปรับกล่องนะฮะจะช่วย ชดเชยได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ รอจังหวะนิดหนึ่ง ในโฉมที่แล้วนะครับ อัตราเร่ง quarter mile ที่ทำไว้นะฮะ ก็คือ 19.20 วินาทีนะครับ ความเร็วตอนผ่านเส้น quarter mile ก็คือ 119.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ 19.20 สำหรับรถ 1.9 ลิตรนะฮะ ก็ถึงแม้จะไม่สวยหรูนะฮะ แต่ก็ไม่เร็วนักนะครับ แล้วก็ ยังใกล้เคียงกับพวก 2.2 แล้วก็ 2.4 ลิตร ของยี่ห้ออื่นด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้จะได้ในระดับไหนครับ ตอนนี้สถานการณ์ดีกันแล้ว เสียงปี๊ดก็คือ ผ่านเส้น quarter mile แล้วนะครับ มาดูครับว่า ทำได้เท่าไหร่ ถึงแม้จะ เปลี่ยนล้อจาก 18 นิ้วเป็น 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางหน้ากว้างขึ้น ปรากฏว่าการปรับปรุงกล่องนะครับ ก็ให้ผลดี กว่าเดิมนะฮะ นิดนึงนะครับ คราวที่แล้ว 19.20 วินาที ผลนี้ 18.93 วินาทีครับ 18.93 วินาที ความเร็วผ่านเส้นที่ 121.2 กม.ต่อชั่วโมงนะครับ ดีคราวแล้วนิดนึงนะฮะ คราวที่แล้วผ่านเส้นที่ 119.7 นะครับ ก็ ถือว่าเป็น อัตราเร่งที่ ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ พอดูเรื่องของอัตราเร่งแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ ระยะเบรกนะครับ เรามาดู ประสิทธิภาพของระบบห้ามล้อนะครับ ซึ่งเราจะ เบรกกระทันหัน ที่ความเร็ว 100 กม.ต่อชั่วโมงนะครับ มาดูนะครับว่าจะ มีใช้ เวลาสั้น และระยะเบรก อยู่ในระดับใดนะครับ ครับรอนิดหนึ่งมีรถตามหลังมา โอเคครับ รถก็เลี้ยวไปแล้ว เมื่อคราวที่แล้วล้อ 18 <coughs> นะครับ ระยะเบรกที่ทำไว้ก็คือ 3.11 วินาทีนะครับ ใช้เวลาเบรกนะครับ 3.11 วินาที แล้วก็ระยะเบรก 44.4 เมตรนะครับ ผลนี้ที่ความเร็ว 101.0 กม.ต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาไป 3.16 วินาทีครับ <coughs> แล้วก็ระยะเบรก 45.1 เมตรนะครับ ซึ่งเป็น ความเร็วที่ 101 กม.ต่อชั่วโมง นะฮะ ก็ ถ้าเรา ประมาณนะฮะ ที่ 100 กม.ต่อชั่วโมง ก็คงอยู่ในระดับเดียวกันนะฮะ ก็คืออยู่แถวนี้แหละครับ 3.1 นิดๆ 3.12 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ระยะก็คงจะ 44 กว่า นะครับ คราวแล้ว 44.4 นะฮะผลนี้ 45.1 นะครับ นะลดความเร็วไปนิดนึงก็น่าจะอยู่ 44.8 44.9 ประมาณนั้นนะครับ ก็ ถือว่า ไม่ต่างจากเดิมนะครับคุณภาพของ โทษครับ ประสิทธิภาพของระบบห้ามล้อนะครับ ยังได้ใกล้เคียงเดิมครับ ก็เป็นบทสรุปที่ น่าจะ ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่คิดจะคบหากับ MU-X 1.9 ลิตรตัวนี้นะครับ จากที่กล่าวมาโดยตลอดนะครับ คงช่วยเน้น ให้เห็นถึงความน่าใช้โดยรวมนะว่าในส่วนของ ความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ เรื่องของระบบห้ามล้อนะและอัตราเร่ง ผมได้พูดไปบ้างแล้วในคลิป ประกอบ นะฮะที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ก็เน้นอีกครั้งนะครับว่า ระบบช่วงล่าง จะออก firm กว่าโฉมที่แล้วเล็กน้อย คือโฉมที่แล้วนิ่ม แต่ว่ามีย้วยนะครับ <coughs> โฉมนี้จะ firm ขึ้นมานิดนึงนะฮะก็คือไม่ย้วยแต่ยังนุ่มอยู่นะครับยังนุ่มหนึบนะฮะ ระบบห้ามล้อนะฮะยังดีเหมือนเดิมนะครับ อัตราเร่งอย่างที่บอกไว้คือ ดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ เดี๋ยวไปตามได้จากนักเลงรถกระบะนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ติดตามได้ในนิตยสารนักเลงรถกระบะฉบับที่377ประจำเดือนมิถุนายน2564นะครับ หนังสือออกวางตลาด วันที่25พฤษภาคมนะครับ ติดตามอ่านได้ครับ ขอบคุณครับ